คนที่เป็นแล้วจับอะไรก็คล่องตัวเนาะ กระทั่งจับเกียงจับอิฐ
ศึกษาเอากับ
ตักปูน
ช่างใหญ่เขาดิ
น่ะเห็นไหมถ้าคนไม่ทำไม่เป็นอ่ะ จะเก้งก้างไง
คนเราไม่เป็นตั้งแต่ ในท้องแม่ ต้องหัดเอง
เดี๋ยวเราดู ถ้าคนไม่เป็นอ่ะ พอจับวางนะ <laughs> ปูนที่แต้มเมื่อกี้เนี่ยร่วงเลยนะ <laughs> ใช่ไหมเออ
ร่วงเลย ผมกับเป็นใหม่ๆก็เหมือนกัน
พอจับวาง
ครับ
จะชนกันไม่ชนกันร่วงเปาะเลย อันนี้ เป็นแล้วก็ทำอะไรก็คล่องตัวไปหมด คุณได้อยู่บ้านสวยๆงามๆ ตึกหรูหรา คอนโดไม่รู้ กี่ชั้น ก็เพราะ สองมือสองข้างของ คนที่ทำสร้างบ้านนี่แหละ ฉะนั้นอย่าไปดูถูกคนสร้าง ก่อสร้างเด้อชีวิตก่อสร้าง
โอ้ก่อสร้าง
ไม่มี
รายได้ดีนะป้า
ใช่ ถ้าไม่มีคนทำงานประเภทเนี้ย
ส่วนมากอะเขาจะ
คนทั่วประเทศ
ไม่อยากทำกันนะ
ทั่วโลก
ผมว่าก่อสร้างเงินดีนะ
ไม่มีที่อยู่อาศัยแบบสวยๆงามๆเด้อ
ค่าแรงก็ โอเคเลย
เนี่ยเห็นไหมดูตักปูนใส่สิคล่องตัว นั่นวางเปาะ นั่นพอดีเลย แต่ถ้าคนไม่เป็นน่ะ
ใช่ถ้าคนไม่เป็นก็อยู่อย่างนั้นแหละ
วางหลายครั้งก็ ยิ่งเคาะยิ่งเคลื่อนไปทั่วน่ะเนาะ
เออ
ไม่ได้ที่ไง เนี่ย เงินดีรายได้ดีถ้าขยัน
ครับ
แต่ก็เหนื่อยหน่อยไง งานลำบาก
โดยเฉพาะ มีลูกอะ
ใช่
สักสองสามคนแล้วก็ไปก่อสร้างกับพ่อแม่นะโอ้โห ปีเดียวอะ บ้านหลังสวยเลย
ใช่ เขาถึงบอกว่า
ครับ คนหนึ่ง
อย่าดูถูกกั
คนหนึ่ง
น
ภายใน5 คนนะป้า
จ้ะ
คนหนึ่งกิน คนหนึ่งเป็นค่ากับข้าว
อืม
บ้านก็ไม่ได้เช่าไง
ใช่เหลือกับเหลือ
ครับแล้วอีก4 คนล่ะ เก็บ
เจ็บอย่างเดียว
ครับ เดือนหนึ่งจะไปไหนอ่ะ
ใช่
ลองคิดดูเดือนหนึ่งอ่ะ ค่าแรงแต่ขนาดละกรรมกรก็400 แล้ว
พลังแรง พลังแรงงานเราล้วนๆน่ะ
ครับ 400 500แล้ว
ที่ได้มา
แล้วเป็นช่างแบบ600-700อ่ะ
เดี๋ยวนี้ค่าแรงก็ยิ่งแพงขึ้นนะเนาะ
ครับครับ แพง
แต่ก่อนมัน ช่าง100 กว่าบาท
ตอนผม เป็นกรรมกรใหม่ๆเท่าไหร่
เต็มที่
60 บาท
อ๋อ80 บาท
60 บาทแล้วผม
60 บาท
ครับ
ถ้าเป็นช่างหน่อยก็100 กว่าบาทเนาะแต่ก่อนน่ะ
ครับ150 130 120อย่างเงี้ย
เออ ช่างระดับมีฝีมือก็ประมาณ220
ครับ ครับ
ทำกันไปเนาะตามอาชีพที่เรามี
ครับ
เราไม่ได้เรียนมาสูงก็ ยังไงเราก็เลี้ยงตัวเราได้อะ
ใช่
งานมีเยอะแยะถ้าคุณไม่รังเกียจงานนะเนาะ รายได้ดีเด้ออย่าว่าไปเด้อ
รายได้ดีก่อสร้างผมยอมรับเลย ใครจะว่าไงก็ช่าง งานอื่นผมมีทำผมไม่เอาแต่ก่อสร้างผมว่ามันดีกว่ามีอิสระ
เหนื่อยแล้วก็พักได้
ใช่ครับ
แล้วยิ่งมา
เราไม่อยากรายวันเราก็เหมาที่
ยิ่งใช่มาเหมาเนี่ยงานอิสระเนี่ย
ครับ
ยัง
มันอิสระครับ
ทำให้
ไปไหนก็ได้ถ้าเป็นรายวันมันหนีไปไหนไม่ได้มันต้องเกรงใจเขานะคนจ้าง
ที่บ้านเนี่ย ไม่ได้เลย เราต้อง
ต้องเกรงใจคนจ้างเขานะ
ทำให้คุ้มค่ารายวันเขาเนาะ
ไม่ต้องเอาคุ้มค่าแรงที่เขาจ้างเราสิ
อย่างเงี้ย
ทำโอ้ยไม่ได้หรอก
ใช่
ถ้าเป็นรายวัน
อย่างนี้ปลีกตัวไปได้เนาะ
ครับ
ฟังเสียง เกรียงปาดปูนแคลกนี่ก็รู้แล้วว่าเรียบเสมอ
<laughs> ปูนหมด
ทำไม
เอาปูน
ทำไมลื่นแกลกสะดุดกึกกึกน่ะ แถวไม่เสมอไง
ครับ
ไหนละปูนอยู่ไหนอ่ะ
นี่ครับผม
อ๋อ ทำเองตักเองก่อเองนักเลงพอเด้อช่างคนเนี้ย ลูกเมียไม่ให้ยุ่ง ขยันจริงๆเนาะ แผงนี้พรุ่งนี้ก็ฉาบได้ต้นเนาะ
ครับพรุ่งนี้เช้า ฉาบได้เลยแผงนี้นะ
จ้ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ผมมา ลุงแกให้ผมจะทำ ห้องครัวครับ
ท่าน <coughs> ห้องครัวเสร็จแล้วอันนี้ค่อยว่างกันทีหลังเนาะ
ครับผม
ค่อยก่อไปเล่นๆเรื่อย
ครับครับ พรุ่งนี้เอาตัวนั้นแหละก่อนห้อง
ๆใช่
ครัวกัน
ถือว่าออกกำลังกายในตัว แข็งแรงนะจะบอก ไม่ต้องไปออกวิ่งให้เหนื่อย นี่ก็ทำงานหนักก็เหงื่อออกก็มีพลังแรงงาน คนไม่อยู่นิ่งอ่ะแข็งแรง คนอยู่นิ่งเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนไม่แข็งแรงหรอก
ใช่ นอนเรื่อยๆ
ใช่
เหนื่อย
เต็ม ได้แถวพอดี กะกำหนดก้อนถูกเป๊ะ